กุหลาบอัญชันลาเต้นะคะคุณไอซ์
โอ้ พนักงานเสิร์ฟร้านนี้ทำไมสวยจังเลยอะครับ
แน่นอนค่ะมีค่าเสิร์ฟเพิ่มค่ะ
<laughs>
นี่นะคะหลอดอยู่ด้านนี้นะคะ
ครับผม เอ่อคุณมินจะเลี้ยงอะไรครับวันนี้
เออชอบเป็นรสนมหรือผลไม้คะ
ได้หมดเลยครับ ขอให้เป็นของหวานนะครับ
งั้นเอาอย่างละแก้วหนึ่ง
โอ้โห
จริงเหรอจริงเหรอไม่เลี้ยงใช่ปะ
มินิโจเกลาโตนะคะ มิมินจาริดา
ชานมอีกหนึ่งนะคะ ร้านนี้นี่ดีนะคะ คนขายก็สวยนะคะ
ขายดีมากของมันเดิม
นี่อยู่กองก็ได้กินชานม คนนี้คนนี้
อยากได้กำลังใจจากใครคะ
อ่ะมานวดมานวดมา เอาต้นคอสิลูก
มาพี่ก้อย
แรงอีก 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 ไปเหอะชนฉันชนไปเลยหมา ไปอีกบิด เออ บิดเยอะๆ บิด เออ ถูก บิด บิดหัวไหล่นำหัวไหล่นำถูก ถูก ถูก ถูก